อีกแล้วเหรออู้เจ้าพ่ออีกแล้วคราวนี้กูต้องใช้แล้วนะ คราวนี้กูต้องใช้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยชันเชว่ะ ชันเชชันเช เย่ อย่านะ คนดีมากเนี่ยไม่เอานะ ชันเชมทำอะไรวะ น่าจะประตู เฮ้ย อ้า
ดิจิตอลดิจิตอล
อ้าใครฟัง ไอ้สีต้องสีเทาไอ้สีเทา ไอ้
เกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรอ่ะ
ไอ้สีน้ำตาลใครวะ
ทำไมไม้ไม่ report อ่ะ
ไอ้สีน้ำตาล report ได้ไงมันแปลงร่างใครเป็นไคจู
ใครเป็นไคจู
รันซ่าซ่าเหรอ
ไอ้สีน้ำตาลผมเห็นสีน้ำตาลมันไกลร่าง
ใคร
ผมเห็น
สองคนวิ่งผ่านห้องรูด
พี่ไม้
สีน้ำตาลอ่ะ
ผมผมวิ่งออกมาจากห้อง
ลันลันพี่
ผมต้องบอกงี้ว่าผมเห็นพี่ไม้กำลังเบ่ง เบ่งแล้วตัวใหญ่ขึ้น
เบ่งอะไรกูวิ่งหนีก็ใครไม่รู้อะ
ผมไม่รู้เรื่องเลยผมอยู่ซ้าย
พี่ตดหรือเปล่าแล้วพี่แปลงเป็นไคจูหรือเปล่า
แอะแอะแอะ แต่มันเงาเงาอ่ะ
ไม่นะมันไม้มันอยู่ตรงศพเลยนะมันไม่น่าใช่ไคจูหรอก
น่าจะหมดเวลาเลยหรือเปล่า
เพราะไคจูมันยังไม่หมดเปล่า
มันอีกยี่สิบแปดวิเลยนะ
มันแล้วชาโม่
เมื่อกี้มันจะเป็นไคจูเมื่อกี้เดินหาอยู่นะ
ผมเจอศพพี่
เพราะว่ามันเจอแล้วมันมันโหวตไม่ได้เพราะว่าคนเป็นคนไคจูมันมันแปลงอยู่ไงมันมันโหวตทำอะไรไม่ได้เลย
มันโหวตได้
คุณพูดผิดหรือเปล่าคุณไม้คุณกำลังทำอะไรให้รันแบบว่ามีความผิดหรือเปล่าครับ
ถูก
ก็รันจริงไง
กำลังโบยไง
ถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวคุณจะได้โดนมันเหยียบ
แต่หนูเชื่อว่า
ผมโดนโบยอยู่แล้ว
อาจจะ
หัวอ่อนซะด้วยเด็
หัวอ่อนจริง
หลักฐานมากพอ
กดข้ามครับผมไม่รู้เรื่องผมกดข้าม
กดข้าม
หนูว่ายังไม่มีหลักฐาน
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เกือบ
เกือบแล้วนะ
หายแวบ
คุณไม้ผมเชื่อคุณอยู่นะ
ถือว่า
ว้าว
พิสูจน์ตัวตนไป อ๋อ ไม่ต้องบอกก็รู้ <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้เพิ่งโดนไล่สวนมา <laughs> บอกทำไมบอกตัวอย่างนี้ทำไม มันไปซ้ายหมดเลยว่ะข้างล่างตรงนี้ไม่แถวนี้ไม่มีใครเลย ห้องไฟห้องไฟ เป็นเหมือนทำ โอ้ เฮ้ยเชียวโอ้ ก็ไม่เน่ก็ไม่เน่ โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้แตกแตกตื่นแตกตื่น โอ้ก็ไม่เน่ เนี่ย
อุ้ยผมเกือบ
อุ้ยไคจูฆ่าสามคน
อุ้ยผมเกือบ อุ้ยผมเกือบตายเมื่อกี้
เฮ้ยใครอ่ะรู้ที่รู้ไม่ใช่เราสี่คนแน่นอนเมื่อกี้อยู่ด้วยกัน
เมื่อกี้โอ้ยืนกับโอ้โหรู้อะไรเนี่ย
ผมเกือบตาย
เฮ้ยเมื่อกี้เราสี่คน
คือผมถามหน่อยพี่ไม้วิ่งตามผมทำไม
หนีไคจูไงคุณหนีไคจูอยู่
อะไรไคจูอยู่ตรงไหน
ผมเห็นอยู่คนนึงผมขออนุญาตให้ข้อมูลได้ไหมครับทุกคน
ครับผม
ตอนแรกผมมาวิ่งตามพี่พี่ชาโม่มาตรงห้องกล้องแล้วเห็นว่าเห็นเขาเข้าไปห้องไฟกันเห็นรันเข้าไปด้วยแต่แบบคนในห้องไฟคือเกลี้ยงหมดเลยครับ
อ๋อ
ผมบอกแล้วไง
ไปเถอะ
แต่รันตัวสะอาดเลยอะ
ผมบอกแล้วไงว่าสีน้ำตาล
งเลยอะ
พี่ว่าไม้พูดแล้วมันมีมูลว่ะ
มันมีมูล
ผมว่ารอบนี้ฆาตกรต้องตายด้วยเนี่ยอยู่ในนั้นน่ะนั่นน่ะ
ใช่
ผมว่าต้องมีสักตัว
มันต้องมีแน่นอนชัวร์ร้อยร้อยร้อยเปอร์
นี่
อาจจะจบปะ
ไอ้รันมันสวนไอ้ไม้ว่ะรันมันสวนไม้
รันอะไรอะรัน
ไปแล้ว
มันปีศาจ
โอ้โหวิ่งเข้าไปแล้วแบบ
ไอแบบเงียบๆเลยไม้ไม่เปิดเลย
อ่าสิบห้าวินะ หก ห้า สี่ สาม สอง
โอ้ย โอ้โหไมกี้
โถไม้
เดี๋ยวนะไมกี้ผู้เป็นฆาตกร ช่วยลูกเรือจากไคจู
ใช่
ฆ่าลูกเรือจนตาย
ถูกต้อง
พี่พี่แป้ง ขอขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมเมื่อกี้ในสิ่งที่แบบว่ามันเกิดขึ้นคืออะไรครับห้องนั้นนะคือคุณโดนโดนไคจู body block ใช่ไหม
ประเด็นคือ ฉันนะติดขอบประตูคือฉันพยายามเบี่ยงตัวเข้าไปตรงขอบประตูเพื่อจะหลบเลเซอร์แล้วพอหันกลับมาอีกทีนึงคือโดนเลเซอร์ตาย
ในสิ่งที่ผมเห็นคืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
คือไคจูยิงแสงเลเซอร์ไปทางด้านหน้าเฉียงเฉียงนิดนึงแต่ไม่รู้ทำไม
ทำไมครับ
ทำไม
เดินไปโดนเหรอ
คนดีคนเดิม แทนที่จะเดินหลบมันเดินเข้าหาเลเซอร์
อุปสรรคมีไหมพุ่งชน
อุปสรรค
มันไม่ได้จริงๆคือมันมันค่อนข้างยาก
อ๋อเขาเรียกว่ารวนรวน
หน้าจีนเลยอะหน้าแบบ
สบายเลยว่ะพี่ไม้เรายืมมือ
เออเรายืมมือยืมมือรันซ่า
ตลกอ่ะ
กูกูกูเป็นฆาตกรลวง มาใครวะน่ะนาซาโอเค โอ้ อ๋อนี่ถังขยะคือการสิ่งนั้นเหรอ โอ้คือการมุดท่อนะมุดถังขยะ แล้วแมปอะไรวะเนี่ย แมปใหม่วะไม่ชินไม่ชิน
อุ้ย ยังไงครับชาโม่คนดีมาก
ฉันเพิ่งได้ยินเสียงรถลากแบบ
ผมผมขอถามสุมณีก่อน
อะไร
ยังช่วยไอ้ไอ้น้องที่อยู่ใต้เพลิงไม่เสร็จใช่ไหม
ยังหนูให้นมอยู่ ทำไม
อ่ารู้ข้างหลังมีศพ
ไม่เห็นก็ให้นมน้องอยู่
ตอนแรกให้นม
หรือเปล่า
เจอใครไหม
เขาหรือเปล่า
เฮ้ยผมว่าคือปางอ่ะไม่น่าจะได้ฆ่าหรอกแต่ว่า มันไม่เห็นใครเลย
ก่อนหน้านั้น
แต่เมื่อกี้คือศพมันอยู่ตรงไหนคะพี่โมในแผนที่
อ่าจากแผนที่ใช่ไหม มันคือตรงร้านจากจุดเกิดอะที่เป็นโรงอาหารอะลงมาแล้วตอกซอยข้างๆตรงนั้นเลยำใช่ข้างซอยร้านชำเลย
ร้านช
คือผมอย่างนึงนะว่าปางเนี่ยเป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่เห็นค่าเป็นคนไม่เห็นค่าเป็นคนไม่เห็นค่า
ทำไมอ่ะ
เออ
ไม่เห็นค่าไง
เปลืองฟิล์มอีกแล้ว
นั่นไงไม่เห็นค่า
เดี๋ยวนะเราพอไอคอนสยามนี่คุณอยู่ในเหตุการณ์ตรงไหนของเรื่องนี้
เออ
ไม่แค่อยากยิงมุกเฉย
นอกจากเกลียดชื่อมันแล้วยังเกลียดมันด้วยตอนนั้น
คือขอโทษนะแจงอะอยู่ตลาดนัดเห็นเจ แล้วก็
ใช่ครับ
หลายคนเลยตรงนั้นอะ
ครับ
คือผมอะกำลังหานี่อยู่หาไอ้พวกเหาจากใน ข้าวโพดอ่ะเออมันเป็นภารกิจใหม่ไง
เอางี้ศพอยู่ห้องไหนนะพี่
สิบวิสิบวิสิบวิ
ห้องไหน
ตรงปากซอยเลย
ตรงจุดเกิดเลย
ข้ามก่อนแล้วกันข้ามก่อนแล้วกัน
ผมว่าปางมันโดนรถเหยียบ
ไม่รู้ว่า
หนูไม่เห็นหนูพูดตรงหนูไม่เห็น
มันยังไม่มั่นใจอ่ะ
เราเกิด
หนูไม่เห็นหนูพูดตรงหนูไม่เห็น
มันยังไม่มั่นใจอ่ะ
เราเกิด
ปางโดนรถเหยียบ
นะเพื่อน
ๆอุ้ย
แล้ว
ปางโดน
ไม่ไปคอมสยามโดน
พี่อิ๋วแน่เลยผมว่าพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูโดนโบย
ซีซูอะซีโซพูด
โดนอะไรนะอุ้ยโดนรถไฟทับเหรอคะ
เกือบไปแล้ว โอ้ โอ้โหแมปไม่คุ้นเลยอ่ะเล่นยากจัง ยากจังฮาฟ อุ้ยทะลุได้ด้วย ว้าว That's wow อุ้ยสำรวจแมปเพลินเลยตอนเนี้ย กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหน อ๋อบนรถบนรถไฟอ๋อออกตรงนี้ได้ออกนี้ได้เอาเอา โอ้ my god ฆาตกรโดนขังอยู่ในรถไฟ ทางนี้ทางนี้ โอ้ อานานานา อานามารีอานามารีอุ้ยอ้าว อุ้ยนาซา อุ้ยนาซาอย่างไร
อะไรเนี่ย
ขอโทษนะรู้ไหมว่าส่วนใหญ่คนตายเพราะอะไร
มันเร็วมากเลย
รถเหยียบหมดเลย
รถเหยียบ
หมดเลย
รถ
คือ
ไม่ประเด็นคือฉันอุตส่าห์ได้เป็นเจ้าพ่อแต่ฉันยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เจ้าพ่อเลย
ขอโทษ
เหยียบหมดเลย
ไม่ไม่รู้ว่ามีขากลับ
มันมีบอกมีมีไปมีกลับ
จุ๊บจุ๊บแจงอะเห็นผมวิ่งหลบรถกันแล้วเมื่อกี้ผมหลบกับจุ๊บแต่ผมไม่รู้ว่ามีขากลับ
แล้วก็คือในพื้นที่ที่แจงเห็นนะก็คือทุกคนกลายเป็น
ไม่ได้เล่น
ฉันเห็นฉันไม่เห็นด้วยซ้ำว่าใครตายแต่ฉันเห็นว่ามีศพที่ถูกแบบถูกพ่นสเปรย์ไว้
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่รู้ไม่รู้จริง
ผมไม่ได้เล่นเลยดีกว่า
อันนี้ไว
ว่าควรดูรถรางให้ดี
อ๋อถ้าเกิดมันมีแบบสัญมันมีเสียงขึ้นมาคือเรารอหลบเลย
แล้วผมก็เห็นเพื่อนเราวิ่งเข้าไปเหยียบ
ต้องหลบจากถนนน่ะ
ห่างจากถนนมากที่สุด
อืม
ไม่รู้มันขากลับด้วยอ่ะนึกว่ารถทางเดียว นึกว่าวันเว